สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ครับ วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอลกันหลากหลายคู่กันเลยทีเดียว ก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาดูแนวทางประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 กันครับ วันนี้เราจัดมาให้ 4 คู่กันอีกเช่นเคยครับ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่าง AC มิลานพบเฟเยนูร์ดคู่ที่ 2 เบนฟิก้าพบโมนาโก คู่ที่ 3 บาเยิร์นมิวนิกพบเซลติก และคู่ที่ 4 อตาลันตาพบคลับบรูซครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ ในศึกแชมเปี้ยนลีกครับ รอบน็อกเอาท์เพย์ออฟนัดที่ 2 ครับ เป็นการพบกันระหว่าง AC มิลานพบเฟเยนูร์ดครับ คู่นี้จะเวลาเที่ยงคืน 45 ครับ ที่สนามสตาดิโอจูเซปเป้มอนซาครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นเฟเยนูร์ดนะครับชนะ AC มิลาน 1-0 ครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ทางฝั่ง AC มิลานครับ เสมออินเตอร์มิลาน 1-1 ชนะโรม่า 3-1 ชนะเอมโปลี 2-0 แพ้เฟเยนูร์ด 0-1 และชนะเวโรนา 1-0 ครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเฟเยนูร์ดนะครับ แพ้อาแจ็ก 1-2 แพ้ PSV 0-2 ชนะสปาร์ตารอตเตอร์ดัม 3-0 ชนะ AC มิลาน 1-0 และเสมอ NAC เบด้า 0-0 ครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมกันครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านประเทศอิตาลีนะครับ ภายใต้การกุมบังเหียนของเซโจคอนไซเซา ผลงานโดยรวมถือว่าสวยหรูอยู่ แต่สำหรับรายการนี้ต้องดิ้นรนแบบเต็มที่หลังจากแพ้มานัดก่อน 0-1 ครับ สำหรับความพร้อมมีข่าวดีเพราะจะได้ตัวยูนุสมูซาครับกองกลางวัย 22 ปีพ้นโทษแบนกลับมา แต่คาดว่าจะนั่งเป็นสำรองไปก่อนครับ เพราะแมตช์นี้จะเลือกใช้งาน 11 ผู้เล่นชุดเดิมด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับ ส่งซานดิเอโก คิมิเนสหัวหอกตัวใหม่ฟอร์มแรงรับหน้าที่ยืนหน้าเป้าครับ ตามด้วยเพลย์เมคเกอร์ตัวใหม่อย่างจูอัลฟิกครับ ช่วยซัพพอร์ตอีกแรง มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่ง AC มิลานนะครับ ประกอบไปด้วยไมค์เมนยอง คายวอลเกอร์ มาติโอกาเบีย สตาฮินยา ฟาบโลวิช เอโอแอนองเดส ยูซุฟโฟฟาน่า เทียนี่ไรเดอร์ คริสเตียนพูริสิต จูอัลฟิก ราฟาเอลเลอา และซานดิเอโก คิมิเนสครับ ส่วนทางทีมเยือนเฟเยนูร์ดครับ แขกรับเชิญจากดินแดนกังหันลมฮอลแลนด์ ถือว่าครองความได้เปรียบเล็กน้อยครับ หลังจากตุนสกอร์มาก่อน 1-0 ด้านความพร้อมก่อนออกไปเยือนปาสคาลบอสการ์ดครับกุนซือชั่วคราวมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บระนาวรวม 10 รายเลยทีเดียว มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งเฟเยนูร์ดกันบ้างครับ ประกอบไปด้วยตีมอน เวลอนลอยเตอร์ อีเฟโรรีส โทมัส บิเลน ดาวิด ฮานโก ไกสมาน ยาคูบโมเดอร์ อันโทนี มิรัมโบ อานิส ฮัจจิ มุซาลูกา อิวานูเชก อีกอร์ ไปเซา และยูเลียน การันซ่าครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าเอซีมิลานเตรียมเดินหน้าบุกสถานเดียวครับ เนื่องจากเลกแรกครับเป็นฝ่ายพลาดท่ามาก่อน 0-1 ขณะที่เฟเยนูร์ดผู้มาเยือนเองรับประกันว่าแมตช์นี้พร้อมเล่นแบบรัดกุมสุดๆ อย่างไม่ต้องสงสัยครับ คู่นี้สกอร์ที่คาดนะครับเอซีมิลาน 2 เฟเยนูร์ด 0 ครับ ไปต่อกันคู่ที่ 2 เลยครับ ในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์เพย์ออฟนัดที่ 2 เช่นกันครับ เป็นการพบกันระหว่างเบนฟิก้าพบโมนาโกครับ คู่นี้เตะเวลาตี 3ครับ ที่สนามเอสตาดิโอโดสปอร์ตลิสโบอาเอเบนฟิก้าครับ ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมในนัดแรกนะครับโมนาโกนะครับแพ้เบนฟิก้า0-1ครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับเบนฟิก้าชนะยูเวนตุส2-0 ชนะเอสเตล่าอามาดอร่า3-2 ครับ ชนะไมโลเรนเซ่3-2 ชนะโมนาโก1-0 และชนะซานตาคลาร่า1-0 ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโมนาโกนะครับแพ้ให้อินเตอร์มิลาน0-3 ชนะโอแซ4-2 แพ้ให้เปแอสเช1-4 แพ้เบนฟิก้า0-1 ครับ และชนะนอง7-1 ครับ ความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเบนฟิก้าพวกเขามีปัญหาตัวเจ็บอยู่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นโทมัส อลาโซ เฟเดริก ฮูเนส อังเคล ดิมาเรีย อเล็กซานดรา บาร์ครับ ทั้งหมดไม่พร้อมใช้งานในเกมนี้พ่วงด้วยฟลอเรนติโนกับบูมาที่ติดโทษแบนเข้ามา ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวางระบบ 4-3-3 พร้อมส่งอันเดียสเชลดูฟ วานเจลิส ฟาบริดิต และเคเรม อักโตกรู เป็น 3 ประสานแดนหน้าครับ มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งเบนฟิก้ากันนะครับ ประกอบไปด้วยอนาโตรี ตูบิน เรอันโด ซานโตส อันโตนิโอ ซินวา นิโคลัส โอตาเมนดี อาบาโร กาเลลัส เบนจามิน รอสไฮเซอร์ เลอันโด บาเรโร เออร์คุน คอกซู อันเดียส เชเดรูป วานเจลิส ฟาริดิส และเคเรม อักโตโคกรูครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโมนาโกนะครับ เกมนี้จะไม่มีชื่อของซุนกูตู มากัสซา ฟอราลี โบโรกุล จอร์แดน เตเซ่ วิลฟรีด ซิงโก และอเล็กซานเดอร์ โกโรวินครับ ที่บาดเจ็บทั้งหมด แถมทางด้านวานเดอร์ซอนและเดนิส ซากาเลีย และอัสมูราดีติดโทษแบนกันทั้งหมดครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งโมนาโกกันบ้างครับ ประกอบไปด้วย ราโดสลาฟ มาเยกกี้ ไคโอเฮลิเก้ โมฮัมหมัด ซาลิซู ทิโลเคเรอร์ คริสเตียน มาวิสซา มามาดู คูลิบาลี ลามีน กามาล่า เอลิเซเบน เซเกีย มาเกต อลิฮูเซ่ ทาคุมิ มินามิโนะ และมิก้า บีเรสครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ เบนฟิก้าตุนความได้เปรียบมาได้ก่อนในนัดแรก หลังจากบุกชนะมาได้ 1-0 ก่อนกลับมาเล่นในบ้านนัดนี้ เมื่อมองไปที่สภาพความพร้อมก่อนเกม ต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ มีปัญหาตัวเจ็บอยู่เยอะ แต่อย่างไรก็ตามครับ ทางฝั่งโมนาโกก็เผชิญปัญหาไม่ต่างกัน คู่นี้สกอร์ที่คาดนะครับ เบนฟิก้า 2 โมนาโก 0 ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับ เป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบเซลติกครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟเลกที่ 2 นัดที่ 2 ครับ คู่นี้เตะเวลาตี 3ครับที่สนามอาริอันอารีนาครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมล่าสุดเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมานะครับ เป็นเซลติกครับแพ้บาเยิร์นมิวนิก1-2ครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นครับ ชนะสโลวานบริสลาวา3-1 ชนะโฮลสไตน์เคียว 4-3 ชนะเบเมน 3-0 ชนะเซลติก 2-1 เสมอเลเวอร์คูเซ่น 0-0 ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเซลติกครับ ชนะมาเธอร์เวล 3-1 ชนะดันดี FC 6-2 ชนะเรดโรเวอร์ 5-0 แพ้บาเยิร์นมิวนิก 1-2 และชนะดันดียูไนเต็ด 3-0 ครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับ บาเยิร์นมิวนิกบุกชนะมาได้ก่อน 2-1 ด้านความพร้อมไม่ค่อยมีปัญหาตัวเจ็บ ตอนนี้มีแค่ดานิเอลเปเรสครับที่เจ็บยาว ขณะที่อัลฟองโซเดวิสและชาวปาริญญาต้องควงแขนเช็คฟิตที่เหลือกลับมาใช้ตัวหลักบางรายได้พักในแมตช์ที่เจ๊ากับเลเวอร์คูเซ่นจะกลับมาออกสตาร์ทนำโดยแฮร์รี่เคนดาวยิงประจำทีมขนาดด้วยไมเคิลโอลิเซ่และคิงเล่โกมองครับรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของบาเยิร์นมิวนิกนะครับประกอบไปด้วยมานูเอล นอยเออร์ คอนราด ไลเมอร์ ดาโย ปาเมกาโน เอริก ไดเออร์ ราฟาเอล เกเรโร อเล็กซานดา ปาฟโลวิช โยซัว กิมมิช ไมเคิล โอลิเซ่ ยามามูเซล่า คิงเล่โกมอง และแฮร์รี่เคนครับ ส่วนทางเซลติกนะครับจะขาดผู้เล่นอย่างเจมส์ฟอเรสและเปาโล เบร์นาโด 2 กองกลางที่มีอาการบาดเจ็บที่เหลือคงไม่ปรับทีมมากนักจากเกมเล็กแรกที่แพ้คาบ้าน พร้อมเปิดเกมสู้ตามระบบ 4-3-3 พร้อมวางนิโคลัสคุน อดัมไมด้ากับไดเซนไมดะประสานงานแดนหน้า โดยมีคาลัมแม็กเกเกอร์คุมกลางครับ มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งเซลติกกันบ้างครับ ผู้รักษาประตูประกอบไปด้วยแคสเปอร์ชไมเคิล อลิสแตร์จอห์นสตัน คาเมรอนคาร์เตอร์ ออสตันทรัสตี้ เกรกเทเลอร์ อาร์เน่เอนเจล คาลัมแม็กเกอร์ เลโออาตาเตะ นิโคลัสคุน อดัมไอดา และไดเซนมาเอดาครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ บาเยิร์นมิวนิกลอยตัวเยอะเลย เพราะบุกชนะมาได้ก่อน ขอแค่ไม่แพ้คารังเกิน 1 เม็ดก็จะเข้ารอบน็อกเอาท์ครับ แต่พวกเขาไม่มองแค่เสมอแน่นอนเพราะเสี่ยงเกินไป เกมนี้นะครับ สกอร์ที่คาดบาเยิร์นมิวนิก 3 เซลติก 0 ครับ ไปตอนที่คู่สุดท้ายนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการพบกันระหว่างอตาลันตาพบคลับบรูชครับคู่นี้เตะเวลาตี 3ครับที่สนามเจวิสสเตเดียมมาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นคลับบรูชนะครับเอาชนะอตาลันตาไปได้2-1ครับมาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางฝั่งเจ้าบ้านอตาลันตานะครับเสมอโตริโน่1-1 แพ้โบโลญญา0-1 ชนะเวโรนา5-0 แพ้คลับบรูช1-2 และเสมอกายารี0-0 ครับ ส่วนฝั่งคลับบรูชนะครับแพ้อันเวิร์บ1-2 เสมอเกง1-1 ชนะ OS ลูเวน1-0 ชนะอตาลันตา2-1 และเสมอแซงทรีดอง2-2 ครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านอตาลันตาครับ ภายใต้การคุมทัพของ จานเปียโร กัสเปรินีอยู่ในช่วงที่ฟอร์มต้องเค้นกันสักหน่อยครับหลังเก็บชัยชนะได้ค่อนข้างน้อย ซึ่งรวมไปถึงในรายการนี้ที่แพ้มา 1-2 อย่างไรก็ตามครับก่อนลงสนามวันนี้มีข่าวดีเขาจะได้ตัวมาโก้ คาเนเซคีครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งหายเจ็บกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งครับมาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งอตาลันตากันนะครับมาโค เคเนเซคีสเตฟาน ปอส อิซักไฮ เบเรตชิมซิตี้ ราอูเบลาโนวา มาเทนเดรูน เอเดซอน ดาวิเด ซัปปาคอสตา มาริโอ ปาราสิต ชาวเดเคเตเล และมาเตโอ เรติกีครับส่วนฝั่งคลับบรูซนะครับผู้มาเยือนจากเบลเยียมถือว่ากุมความได้เปรียบพอสมควรหลังเอาชนะมาได้ 2-1 ครับสำหรับความพร้อมก่อนออกไปเยือนในเกมนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับหลังจากขาดเพียงแค่บิยอนไมเยอร์ครับกองหลังวัยรุ่นที่เลี่ยงเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นขณะการที่จัดทัพเองเตรียมกลับมาใส่ชื่อเฟรานยุกสกาครับหัวหอกสเปนิชกลับมายืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าอีกครั้งผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันนะครับทางฝั่งคลับบรูซประกอบไปด้วยซีมงมิโยเล่วาคินไซโคเอลออดอนเยสแบนดอนเมเคเร่มักซิมเดอกุยแปอาดอนจาซารีราฟาเอลออนยิติกาเชมไททาวบี้ฮานเฟนเกนคริสตอสโซลิดและฟารานยุกซาครับวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับอตาลันตาจำเป็นต้องเดินหน้าบุกเพื่อเอาประตูให้ได้ครับหลังจากที่แรกๆเป็นฝ่ายพลาดท่าครับวันนี้ทำให้เจ้าบ้านไม่มีทางเลือกใดๆนอกจากเดินหน้าบุกแหลกสถานเดียวครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดอตาลันตา3คลับบรูซ1ครับ สรุปผลวิเคราะห์ประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์กันอีกรอบนะครับคู่แรกให้ AC มิลานชนะเฟเยนูร์ด 2-0 ให้เบนฟิก้าชนะโมนาโก 2-0 ให้บาเยิร์นมิวนิกชนะเซลติก 3-0 และให้อตาลันตาชนะคลับบรูซ 3-1 ครับ
ก็ครบจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 4 คู่ที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ